ผมจักรพรรดิแห่งสายฝนนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเซตไอเทมของ offlane นะครับ ของ offlane ที่ผมจะมาแนะนำคือของ ErroI นะครับ ErroI ใน patch ปัจจุบันนะครับ ผมจะเปิดเพลงร่วมด้วยสักครู่นะครับ เริ่มครับผม ผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงผมไม่ชัดเจนนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงผมชัดเจนใช่ไหมครับ ถ้าคลิปนี้เห็นเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเค เริ่มกันเลยนะ เซตไอเทมของ ErroI นะครับ ผมจะใช้เป็นประมาณนี้เลยนะ อันนี้ผมเซตไว้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าจะออกเซต อีกให้ทุกคนดูก็ได้เผื่อคนดูไม่ทันนะครับ นี่นะครับ เริ่มนะครับ ชิ้นแรกที่ผมจะออกเลยคือ เคลื่อนที่กับรองเท้า รองเท้าก็จะเป็นกันซีซี กันซีซีเสร็จแล้วก็จะเป็น Broken Spear ต้องการ damage Broken Spear Broken Spear แล้วก็ กันนะครับ ชิ้นที่สามก็จะเป็น ErroI นี่ต้องการกันนะครับ เป็นเอ่อ Mantle of Ra ครับผม Mantle of Ra นะครับ <coughs> ผมจะใช้ของแปลกกว่าคนอื่นนะครับ จะใช้เป็น Broken Spear Mantle of Ra เป็นชิ้นที่สามเลยนะครับ แล้วก็ slow อีกชิ้นนะครับผม เสื้อฟ้านะครับ เสื้อฟ้าเสร็จแล้ว ถ้าต้องการ damage ก็จะเอา เร่ง damage สุดๆเลยเนาะ เอาเป็น ลด cooldown ครับผม ลด cooldown เป็น Oni Arm นะครับ Oni Arm เสร็จแล้วก็จะเป็นก่อเกิดนะครับ ทางด้านของก่อเกิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่ผมเซตไว้นะครับ ก็จะทวนอีกทีนะครับรองเท้ากันซีแล้วก็ เป็น Broken Broken เสร็จแล้วก็ Mantle of Ra Mantle of Ra เสร็จแล้วก็เสื้อฟ้า เสื้อเสื้อฟ้าเสร็จแล้วก็ Oni Arm Oni Arm เสร็จแล้วก็ก่อเกิดนะครับ ก็จะเซตเป็นประมาณนี้นะครับ ไปดูที่พลังแฝงครับ พลังแฝงก็ที่ใช้เป็นสิบดาวตีสิบครั้งเด้ง เอช พี ขึ้นมานะครับ นะครับ แล้วก็จะเป็น Healing Factor Healing Factor เสร็จแล้วก็ Gunslinger ครับ Gunslinger นะครับ โอเคนะครับ rune rune item เหลือ rune ยังไม่ได้แนะนำนะครับ ผมขอโทษขออภัยด้วยครับ ช่วงนี้ผมลิ้นพันนะครับ อันนี้ก็จะ rune เป็นเจาะเกราะร้อยนะครับ เจาะเกราะร้อยปกตินะครับของ ErroI นะครับเซตปกติของ ErroI ใน rune นะ ก็จะเป็นสีแดงห้าเม็ดสีม่วงห้าเม็ดสีเขียวห้าเม็ดนะครับ <coughs> ก็จะเป็นเจาะเกราะร้อยปกตินะครับ เนี่ย rune นะครับ ก็จะเป็น Rage Spirit Dragon นะครับ Rage Spirit Dragon นะ ถ้าเอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ